สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ เราพบกันวันนี้วันที่ 7 มิถุนายนนะคะ ท่านผู้ชมคะต้องขอโทษด้วยตลอด 2 วัน 3 วันที่ผ่านมา ก็ติดธุระนะคะ ก็ทำให้ไม่สามารถมาทำข่าวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันได้ ก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับข่าวแรกในวันนี้ ช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะพาท่านผู้ชมมาส่องความน่ารักของแอฟทักษอรและนนกุลกันนะคะ มีข่าวดีแน่ๆ แอฟทักษอรอวยพรวันเกิดของนนกุลอย่างหวานฉ่ำกันเลยค่ะ แอฟอวยพรสุดหวานทำเอาแฟนๆยิ้มไม่หุบกันเลยทีเดียวเมื่อแอฟทักษอรทำไอจีเป็นสีชมพู เพราะเจ้าตัวออกมาโพสต์คลิปสั้นๆอวยพรวันเกิดของหวานใจอย่างนนกุลชานนท์นะคะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Birthday ค่ะ วันเกิดปีนี้ยิ้มง่ายขึ้น ถอนหายใจน้อยลง เป็นเพราะใครนะมีความสุขมากๆ สมหวังในทุกสิ่งที่ตั้งใจนะคะ ด้านนนกุลชานนท์ก็ได้ออกมาคอมเมนต์ตอบว่า เพราะใครนะ ขอบคุณครับ งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างสนุกสนานเลยว่าอวยพรอย่างนี้ให้เขินกรี๊ดกรี๊ดกันเลย การอวยพรวันเกิด ที่แฟนคลับอยากจะมีหวานใจเหมือนพี่แอฟเลยค่ะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับยิ้มกันแก้มจะแตกแล้วน่ารักที่สุด Happy Birthday ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของแอฟทักษอรและนนกุลนะคะ โดยแอฟทักษอรนั้นก็ได้อวยพรวันเกิดของหวานใจอย่างนนกุลนะคะ ที่อวยพรแบบสวานฉ่ำเลยนะคะ บอกว่าปีนี้ยิ้มมากขึ้นหายใจน้อยลงแล้ว เพราะใครนะส่วนทางด้านของนนกุลนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเป็นเพราะใครนะ ขอบคุณครับ แม้หวานซะแบบนี้เป็นใครที่ได้ยินก็ต้องยิ้มกันละค่ะ รอชมความเคลื่อนไหวและผลงานของพวกเขากันต่อไปในรอบหน้านะคะ